สวัสดีท่านสมาชิก Goodtopup ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ พิมพ์เอกสารยืนยันการชำระบิล ของระบบ OSO นะครับจาก Goodtopup นะครับว่ามีขั้นตอนวิธีการพิมพ์ออกมายังไง นะครับ ง่ายๆครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราไปที่นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันเมนูชำระบิล ตรงนี้ครับคลิกเข้าไปเลย นะครับพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้ท่านสมาชิกนะครับผม คลิกไปที่ข้างบนครับ ตรงนี้ครับดูประวัติการชำระครับ นะฮะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วท่านท่านจะเห็นนะครับ ท่านสมาชิกจะเห็นรายการต่างๆที่ ได้ทำการนะครับ ได้ทำการชำระบิลไปแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผมให้ท่านดูที่ขวามือครับ เพื่อที่จะทำการพิมพ์ใบเสร็จบิลพิมพ์ใบชำระบิลออกมานะครับ ให้ท่านมานะครับขวามือพิมพ์ ใบฝากชำระนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ จะมี pop-up นะฮะหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับในการชำระบิลที่เราได้ชำระไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วันที่นะครับที่เราทำรายการนะครับ ว่าวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ รหัส ผู้ทำรายการก็คือรหัสสมาชิกของเรานะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการชำระค่าบริการว่าเราชำระค่าบริการของอะไรนะครับ ในบิลนี้ก็คือจะเป็นค่าบริการของ อีออน นะครับ อีออน แล้วก็จะมีจำนวนเงินนะครับที่เราต้องชำระ นะครับ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมยอดรวม ยอดรวมต่างๆยอดรวมที่เป็นยอดรวมสุทธิที่ต้องจ่ายจริง นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับเจ็ดบาท เจ็ดบาทตรงนี้นะครับผมนะครับท่านสมาชิกทุกท่านจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการชำระนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับถ้าเกิดเราชำระให้กับลูกค้า นะครับชำระให้กับบุคคลอื่นๆนะครับ ที่เขามา ใช้บริการกับเรา ตรงนี้เราสามารถ บวกเพิ่มเป็น service charge ให้กับเราได้นะครับผมในตัวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ เราอาจจะบวกเพิ่มไปที่ห้าบาทสิบบาทแล้วแต่เรา นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะคิด service charge ตรงนี้เท่าไหร่ สมมุติว่าผมจะคิด service charge ตรงนี้ที่แปดบาท ตรงนี้ที่แปดบาทนะครับ ก็ ยอดเดิมมันอยู่ที่เจ็ดบาท ก็เจ็ดบวกแปด เจ็ดบวกแปดก็สิบห้าบาท เราก็ทำการเปลี่ยนยอดครับ สิบห้าบาท นะครับ เพื่อที่จะได้เก็บกับลูกค้านะครับ ตรงนี้ พอเราใส่ตัวเลขตรงนี้เสร็จแล้วให้คลิกตรงที่โอเคครับ เห็นไหมครับ ยอดตรงนี้นะครับ ยอดค่าธรรมเนียมตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปครับ แล้วก็ยอดรวมตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไป นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ลูกค้าจะเป็นผู้ที่จะชำระให้เรา นะครับ ให้ ชำระให้กับเรา หลังจากเราเปลี่ยนยอดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมให้ดูที่ข้างล่างครับ นะครับ เพื่อที่ทำเพื่อที่เราจะทำการ พิมพ์เอกสารตรงนี้ออกมานะครับ นี่ครับข้างล่างคลิกที่นี่นะครับ เพื่อพิมพ์เอกสารยืนยันการทำรายการนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เราคลิกเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะจะเปลี่ยนหน้าตาเป็น ใบ ขนาด เอ สี่ ครับผมตรงนี้จะเป็นขนาด เอ สี่ นะครับที่เราจะพิมพ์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 ออกมานะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราสามารถ พิมพ์ออกมานะครับเพื่อที่จะให้กับลูกค้านะครับเป็นเอกสารการยืนยันนะครับว่าเราได้รับชำระค่า บิลต่างๆนะครับที่ท่านเอามาเอามาให้เรานะครับมาใช้บริการกับเรา ได้ทำการชำระเรียบร้อยแล้วในส่วนนี้ก็สามารถที่จะปริ้นออกมาให้กับลูกค้าได้เลยนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นเป็นหลักฐานนะครับการยืนยันการชำระเงิน ของระบบของเรานะฮะ ในส่วนตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับไม่ยุ่งยากนะครับหวังว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจนะครับผมว่า วิธีการพิมพ์พิมพ์ยังไงพิมพ์ยังไงนะครับผมนะฮะ แล้วในส่วนนะครับในฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ผมก็จะมาแนะนำให้กับท่านสมาชิกทุกท่านได้เรียนรู้และรับทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในคลิป นี้ก็ต้องขอ จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ